ค่ะวันนี้หนูไอรินจะมาทำอะไรคะ
ให้น้องจิเลียมาเล่นยิมนาสติก
อ่าน้องน้องชื่ออะไรคะ
ยิดยิด
น้องชื่อน้องกินนิส อ่าน้องกินนิสโชว์หน่อยน้องกินนิสสวยไหมดูไหนดูดูหน้าน้องกินนิสสิ อ้าวน้องกินนิสเริ่มยินเล่นยิมนาสติกโดยคุณครูพี่ไอริน อ่าท่าแรกคืออะไรคะ ท่าแรกคือ
ท่าแรก
คือสะพานโค้งโอ้ตรงอ๋อนี่คือท่าแรกใช่ไหมคะ อ่าอ่าท่าต่อไป ท่าต่อไป คุณครูพี่ไอริน จะมาทำอ้าว เอ็นไปด้านหลัง กินนิดต้องทนหน่อยนะคะเพราะว่าคุณครูพี่ไอรินกำลังจะ ทำยิมนาสติกให้น้องกินนิด อ๋อ เอ็นไปด้านหลังใช่ไหมคะ อ่า ท่าต่อไป ท่าต่อไปคืออะไรคะหนูไอริน ท่าต่อไป สะพานโค้งใช่ไหมคะ โอ้โอ้
เจ้ามันลื่นเอาใหม่นะคะ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เป็นสะพาน อ๋อตีลังกากับหลังหัน เป็นสะพานโค้งม้วนตัว ม้วนตัวได้ไหมคะพี่ไอรินคุณครูพี่ไอรินม้วนตัวได้ไหม ได้อ้าว โอ้น้องกินนิดฉีกขา ฉีกขาเสร็จเป็นไง โอ้นอนราบแล้วก็ เท้าอยู่ตรงไหนเอ่ย เท้าอยู่ตรงไหนโอ้ฉีกขาเลยอ่ะ คุณครูพี่ไอรินก็ต้องดูด้วย ดูน้องกินนิดด้วยนะว่าน้องกินนิดนั่งได้ไหม อ่าเอานั่งได้เอาหันหน้าเสร็จกับพี่ไอรินเลยนะ โอเค โอเค แล้วก็ตีลังกากับหลังหัน
ต่อไป น้องเจ๊เล็กจะเล่นกับ ต่อไปน้องเจ๊จะเตะบอล
เตะบอลใช่ไหมเตะบอลใช่ไหม อ่าอ่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเจอกันอย่าลืมติดตามช่องหนูไอรินนะคะช่องหนูน้องไอริน Channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆกันลูกบ๊ายบาย